ฮะ พี่จะมาเล่นกับ Klee อย่างนั้นเหรอ ดีเลยงั้นพี่ช่วยรับหน้าที่สังเกตการณ์ทีนะ ฮึบ ถ้าเห็นหัวหน้าจีนมาแล้วก็รีบบอก Klee ด้วยนะ Let's go ฮึบฮะ ย่า <laughs> ระเบิด เด้งดึง นี่เป็นระเบิดสุดพิเศษของหนู ไม่เหมือนที่เอาไว้ระเบิดปลาแน่นอน เย้ย
Klee รู้ผลที่จะตามมาใช่ไหม
ว้าว <laughs> ดาดาดา ย่า <laughs> เอาไว้ครั้งหน้าเราไประเบิดปลาด้วยกันอีกนะ